โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะทุกคนก็วันนี้นะผมเราก็อยู่ใน เว็บสุ่มกันอีกแล้วนะทุกคนนะก็วันนี้อยู่ในเว็บ Kaido Zone นะครับทุกคนนะผมก็ห่างหายจากการสุ่มนะครับผมไป ประมาณเกือบอาทิตย์สักมั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ปะ นะครับผมก็วันนี้นะผมก็จะมา สุ่มนะครับผมกันอีกแล้วนะครับผมก็ มาดูกันดีกว่าวันนี้จะได้อะไรนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นะครับทุกคนโอเคไปดูกันเลยครับวิธีสมัครนะครับผมก็ใส่ UID นะครับผมแล้วก็ รหัสผ่านแล้วก็อีเมลรหัสผ่านนะทุกคน โอเคเดี๋ยวใส่ก่อนนี่ครับพอใส่เหมือนกันพอใส่ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดสมัครสมาชิก สำเร็จครับผมเข้ามาเป็นเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ก็มีของต่างๆให้เราได้เล่นมากมายก่ายกองเลยทุกคนเป็นกดผลโมจิก็มี ผลเสือก็มี ผลมังกรก็มีโยรุก็มี นะครับ ผลต่างๆเต็มไปหมดเลย นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมา เป็นสุ่มอะไรดี เอาผลอะไรดีทุกคนอยากได้ผลพระอ่ะ ก็เดี๋ยวซื้อไปเลยแล้วกันนะทุกคน ผลพระนะทุกคน มีเงินม่วงนี่ตามนี้นะทุกคน รายละเอียดสินค้าทุกคน เฮ้ยใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้หมดแล้ว นะครับเดี๋ยว ส่งสินค้าอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อต้องเติมเงินก่อนนะครับ ก่อนจะไปส่งต้องเติมเงินก่อน การเติมเงินก็จะเป็น ซองอั่งเปาเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ใครที่ไม่เป็นก็กดดูตรงนี้เลยครับ ง่ายๆเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่ไปเติมก่อนละกันนะครับทุกคน โอเคทุกคนนะผมก็ ตอนนี้นะผมก็เติมเครดิตแล้ว นะครับทุกคนนะผมก็นี่เลย นี่ครับบัญชี นี่ฮะ เติมมาแล้วครับ100 point ครับผม ก็ มาครับ เดี๋ยวกดส่งเลยทุกคน ไม่เดี๋ยวกดซื้อเลยทุกคนนี่20ซื้อครับผม เดี๋ยวผมเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยว เราเข้าไปดูนะครับผมไอดีกันเลยดีกว่าทุกคน ไปกันเลย โอเคผมก็ตอนนี้นะผมเราก็อยู่ในไอดีผลพระนะครับทุกคนนะผมก็นี่เลยครับผม นี่เป็นผลพระผมเลเวล 2004ครับมันอาจจะไม่เป็นอาจจะไม่ใช่นะผมไก่ตันนะทุกคนก็นะฮะแต่มันก็เกือบไก่ตันนะทุกคน 2,400 นะทุกคนแล้วก็นี่ครับผมผลพระครับทุกคนนะ นี่มีเงิน 8M เลยทุกคนโคตรเยอะครับดูเงินเขียดดู เงินม่วงครับผมนี่ได้เยอะเลย นะ ไป แปลงร่าง แปลงร่างเลยวะ แปลงร่างไหนทุกคน แปลงร่าง เอามาหน่อยแปลงร่าง นะ เฮ้ยนี่ไงแปลงร่าง นี่ครับผม โคตรเท่ครับผม เยโจ้ นี่ครับผม โคตรเท่ นี่ฮะ เป็นตัวเล็กแล้วทุกคน ก็คือเราต้องแบบแปลงร่างก่อน ถึงจะใช้นี่ได้ปึ้ง โอเค เฮ้ยปึ้ง เฮ้ย ปึ้ง อันตีครับผมโดนตีโดนตีโดนตี โคตรเวอร์ครับผม แต่ว่าแล้วผมเขาชอบใช้ อันนี้นะทุกคนนี่ นี่ นี่ เออ โอ้โหเกือบแล้ว นี่อันนี้ผมก็สำหรับใครที่ อยากจะได้แล้วผมก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ นะผมใต้คลิปเลยนะสำหรับผลพระนี้นะทุกคน เดี๋ยวที่ เอาเรื่อง โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะ อยู่ในนี้ก่อนใครอยากได้ครับผมก็ทิ้งใต้คลิปเลยครับบ๊ายบายครับ